นะครับ
สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้มาบุญกฐินวัดป่าภูซาง ตำบลกกดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเลยหั้นแหล้ว กำลังสิเริ่ม กำลังสิเริ่มพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้องปองป่ายเพิ่นมาหลายๆ ก็
เป็น
วันนี้บริเวณเต็นท์
วันนี้นะครับก่อนที่จะ
เต็นท์กฐินเพิ่น โอ้ เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ใส่บาตรกันแล้วพี่น้อง เพิ่นใส่บาตรกันไปเรื่อยๆ พุ้นนะ ผู้มาฮอดก็ใส่บาตร
ก่อนที่จะเริ่มแห่กฐินนั้น
ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อยๆ ผู้มาเช้าก็ใส่แต่เช้า ผู้มาสวยก็ใส่แต่สวยครับ
ก่อนฉันนี่แหละครับ ผมจะได้จัดให้
สาธุ สาธุ
ท่านเทศน์อานิสงส์
ก็ต้องรอกันดีเนาะ ผู้มาก่อนก็ใส่ก่อนครับผม ผู้มาทีหลังก็ใส่ทีหลัง
กับญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพ
โอ้ แม่ออกแม่ตนหลายเก่งพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ได้ดมยาแต่เช้าแท้ละอีแม่ ก็ได้ดมยาแต่เช้าแท้
ดมยาแต่เช้า ถ่ายเอาแม่ยายลง
ถ่ายเอาวัดดมยานั้นแล้ว โอ้ แม่ออกหลายเก่งพี่น้อง บ้านกำพี อันนี้แม่นแต่กำพีเบิดติครับนี่นะ หรือมาแต่บ้านอื่นก็มี
บ้านอื่นก็มีจ้ะ
เออ
มีแต่กำพี
อันนี้มีแต่กำพีเนาะ กำพีเนาะ บ่แม่นกำพุนเนาะ อันนี้กำพีล้วนๆ มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องบ้านกำพีมาแต่เช้าแท้วะเนาะ
มาแต่ปวนจ้า
เฮ้อ มาแต่ปากปวนเนอะ ป๊าด ปากปวนวังสะพุงปะ ป๊าด ลงโลด ลงโลดมาไกลแท้ อันนี้ปากปวนเบิดตินี่นะ ป๊าด ก็ว่าแม่นไกลแล้ว ซุมเจ้าไกลกว่าข้อยเนาะ <laughs> พี่น้องปากปวน โอ้ วิวเพิ่นดีเก่งพี่น้องพุ้นนะ โอ้ ให้ถ่ายวิวมุมนี้ก่อน อันนี้ทางบันไดพญานาคพี่น้อง วิวดีๆ ให้ถ่ายวิวทางนี้ก่อน นี่หอระฆังเพิ่นพี่น้อง หอระฆังไม้ หอระฆังไม้แบบโบราณ บ่ได้เฮ็ดหอระฆังปูนนี่นะ พุ้นนะ ต้นกฐินนะ โอ้ ต้นกฐินหลายต้นเก่ง สวัสดีครับ
คนก็เตรียมตัว
โอ้ ถ่ายต้นกฐินก่อน ป๊าด ต้นกฐินหลายเติบกว่าเนาะ มาแต่หม่องหลายหม่องหลายเก๋พี่น้อง ถ่ายจัง โอ้ อันนี้เคียงกฐินเพิ่น บริวารกฐินเพิ่นนี่นะ เฮ็ดเป็นนี่ดีแท้ว่าเนาะ เฮ็ดเป็นเม็งดีแท้ว่า เม็งต้นกฐินนี่นะ
ปัญญาว่าแกก็ชื่อ
ในต้นกฐิน
แกก็ไม่ถูก
ต้นกฐิน บ้านปากปวน แม่แอนพร้อมครอบครัว ป๊าด ต้นกฐิน โอ้ ต้นกฐินหลายจังพี่น้อง อันนี้แม่ออกนางเฝ้าต้นกฐิน <laughs> อันนี้วัดกำพีเบิดติคำนี้เนี่ยแม่ อันนี้เขาเอิ้นว่าวัดป่าติ วัดป่าภูซางซะนี่ติ จ้า <laughs> แล้วมันมีวัดบ้านอีกวัดหนึ่งติแม่ โอ้ โอ้ จ้า <laughs> จ้าแน่ว่าซั่น อันนี้แม่ออกวัดบ้านก้ำพี้เบิดครับผม โอ้ ตั้งใจมาทอดกฐิน มีแต่ผู้งามๆ เบิดเลย <laughs> โอ้ โรงทานพี่น้อง โรงทาน เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ อย่าฟ้าวปิดหลาย เบิ่งแหน่ โรงทานหยังครับนี่นะ ก๋วยเตี๋ยวติ
จากหลาย
ต้มเส้นจ้า
ในหมู่บ้าน
อันนี้สุกเรียบร้อยแล้ว
ที่อื่นก็ดี ที่มาร่วมกันในวันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มี
แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่
ความเลื่อมใส
แซ่บจ้า
นะครับ ในท่านที่อยู่จำพรรษา ณ ที่นี้นะครับ
โรงทาน
แล้วก็สถาน
โรงทาน อันนี้โรงทานมาแต่ใดครับ มาแต่ใด อย่าฟ้าวโอย มาแต่ใด
จัดงานครั้งใดก็มากขึ้น
โอ้ โรงทานวัดป่าเป้า เอาขนมจีนมาจ้า
ผมมายังไม่มีที่จอดรถเลยนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ก็ต้องจัดแจง
เลี้ยงแถวรอเอา
มากครับ
อันนี้โรงทานมาแต่ใดครับนี่นะ บ้านป่าเป้า ป่าเป้าคือกันเบิดนี่นะ โอ้
ตอนนี้นะครับญาติโยมที่เตรียม
แม่น้องกิ่งบ้านป่าเป้า
พอมาถึงนะครับ
ดอกบัวจ้ะ ขนมดอกบัวและขนมจีนจ้ะ กับโรงทานอีกมุมหนึ่งพี่น้อง โอ้ย อันนี้ห่วงแต่ตั้งเตา ข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ ข้าวจี่มาแต่ใดครับ ข้าวจี่มาแต่ใด ข้าวจี่บ้านติ้ว บ้านในเมืองวะ บ้านติ้วที่บุญเลี้ยงพอดี ใจเย็นๆ เด้อ บ่หันก่อไฟเหียเด้อ เพิ่นมาแต่ไกล มาแต่ในเมือง รอสักครู่ รอสักครู่ มุมนี้ มุมนี้มาแต่ใดครับนี่นะ
สวัสดีค่ะ กกทอง
โอ้ กกทอง กกทองห้วยกระทิงพอดี
เออ
มาจากไร่มองไร่แก่เนาะ ฮะ
กกทองไว้ก่อน
โอ้ย อีแม่น่ะเว้าดีจังสุดเลย ลูกหาเงินก่อนแม่ <laughs> จากกกทอง จากกกทองได้ผัดซีอิ๊วมา แน่นอนจังพี่น้อง อันนี้ก็โรงทานที่นี่นะ <laughs> ก็เป็นโรงทานลอตเตอรี่ โรงทานลอตเตอรี่นี่ยุ่มยำยุ่มยำ
ขนมจีน ขนมจีนมาแล้ว ขนมจีน
เอา 60 ล้าน 60 ล้าน
เตียงนี้เลย
บุญนำพี่น้อง
ไปเมืองจีนไม่ได้กินขนมจีน กินอยู่เมืองไทยเรานี่แหละ
บ่ทันได้เริ่มทอดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ตอนเช้าตื่นเหมือนดาอยู่ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเตีย
เออ ลงได้ทุกเต็นท์
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างล่างพุ้นติ
ขนมจีน
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวกำลังจะตั้งโรงทานครับผม สักครู่ สักครู่ อันนี้บรรยากาศ
อ๋อ บ้านบง ตำบลนาปง
วัดป่าภูซางเด้อพี่น้อง วัดป่าภูซาง ตำบลกกดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเลยนี่นะ เดี๋ยวตอนทอดกฐินสิถ่ายอีกคลิปหนึ่ง อันนี้เป็นถ่ายคลิปยามมื้อเช้าก่อนเด้อพี่น้อง พุ้นนะ เพิ่นจัดสถานที่งามเก่งก่อนนี่นะ
เป็นขนม
พระพุทธรูปใหญ่ เฮาขี่รถไกลไปไกลมาทางถนนเลยท่าลี่ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา 1 กิโลเมตร ก็สิฮอดบ้านก้ำพี้ แล้ววัดป่าภูซางก็อยู่ทางซ้ายมือพี่น้อง บรรยากาศงานทอดกฐินไทยเลยบ้านเฮาพี่น้อง นี่นะ บรรยากาศดีเก่ง อยู่เทิงจอมภูวะ